It's as simple as it seems.
อ๋อคือมันจะเว้นเป็นจุดพักไปเรื่อยๆแปดจุด จุดที่แปดก็คือบนยอดเขาใช่ไหม
ที่แปดแล้วก็หมดบันได
ฮะ
asleep
มันเป็น beginner จริงๆพี่โบ
Just close your eyes
beginner
you'll see it. You don't
beginner ที่แปลว่าเริ่มต้นอ่ะ
too far. You don't have to cover up your scars.
จับเชือกเส้นเดียวครับ ทางซ้ายมือครับพี่
Just the way
ซ้ายมือครับ
are.
อันนี้เหรอ
ซ้ายมือพี่ครับ
To rip yourself apart.
นั่นครับ
Open up my heart and you'll find love, love,
เบลสู้ๆ
love, love, mm. Love, love, love. Open up my heart and you'll find love.
หลังออกมาจากถ้ำพญานคร เราทั้งห้าคนยังคงท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และพยายามจะหาที่พักสักหนึ่งคืนก่อนที่จะเดินทางสู่ปลายทางหลักอีกหนึ่งสถานที่ของพวกเราในทริปนี้ บรรยากาศในยามเย็นกับถนนคนเดินดูจะเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ในหลากหลายพื้นที่ ซึ่งในบริเวณของอ่าวประจวบในค่ำคืนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าผู้คนที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างในเวลานี้ แต่พวกเราทั้งห้าคนก็กำลังเพลิดเพลินกับการหาอาหารเย็นทานกันก่อนที่จะกลับไปพักผ่อน เพื่อเตรียมร่างกายไปเผชิญกับสิ่งที่จะได้เจอกันในเช้าของวันรุ่งขึ้น แสงของพระอาทิตย์ได้กลับมาอีกครั้งกับกลิ่นอายริมทะเลยามเช้าของวันรุ่งขึ้น พวกเราตั้งใจว่าวันนี้จะเดินทางไปสู่จุดสูงสุดบนยอดของเขาล้อมหมวก ที่ตั้งอยู่ในการดูแลของกองทัพอากาศที่บริเวณอ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และผมก็เดินทางมาถึงร้านต้มเลือดหมูยอดตำลึง ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความอร่อยและให้ปริมาณที่คุ้มค่า บรรยากาศโดยรอบคึกคักไปด้วยคนในพื้นที่ที่มานั่งทานอาหารเช้าร่วมกันกับคนคุ้นเคย หลังจากที่ได้รับพลังงานจากการทานอาหารเช้าที่เพียงพอ ก็ได้เวลาสู่การเดินทางไปยังเป้าหมายหลักของเราในทริปนี้ต่อไป ต้องบอกว่าเขาล้อมหมวกค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมของคนไทยสายปีนเขา เพราะที่นี่เป็นเพียงไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่จะได้เห็นภาพของวิวทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตาในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไปพร้อมกับกิจกรรมการพิชิตยอดเขาที่สูง เก้าร้อย กับอีก สอง ฟุต และผมคิดว่านอกจากคนไทยแล้ว ยังมีชาวต่างชาติหลายคนที่ให้ความสนใจและเคยได้ยินชื่อของสถานที่นี้กันมาอยู่บ้าง ซึ่งการที่จะปีนขึ้นสู่ยอดของเขาล้อมหมวกนั้นไม่ใช่ว่าเดินทางมาแล้วจะสามารถขึ้นได้ทุกวัน เพราะที่นี่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวที่สนใจขึ้นไปสู่ยอดเขา เฉพาะช่วงที่มีวันหยุดต่อเนื่องกัน สาม วันขึ้นไปเท่านั้น
ตอนนี้เราก็ขึ้นเราก็อยู่ในช่วงของการขาขึ้นสู่เขาล้อมหมวก โดยช่วงครึ่งทางแรกเนี่ยก็จะเป็นบันไดเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ เป็นบันไดแบบไหนครับ
บันไดจริงๆ
บันไดแบบตะโกน คอร์สฟิตเนสฮะเราคิดว่าเรามาฟิตเนส เรามาลดพุง ลดพุงลดโรค ลดแล้วลดอยู่ลดต่อ อุ้ยอุ้ยเกี่ยว
ลองหัวนะทุกคน
ระวังนอนระวังกล้องโดนนะ เต็มเต็ม
กล้อง สามหกศูนย์ ที่เพิ่งถอยมาใหม่ ดูจะเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำช่วงแรกอยู่บ้าง เพราะความสูงของต้นไม้ที่อยู่รอบบันไดไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่นัก ทำให้กิ่งไม้ย้อยลงมาจนผมเองต้องคอยก้มหลบอยู่บ่อยๆ
ในช่วงแรกของการเดินขึ้นสู่ยอดของเขาล้อมหมวกนั้น จะเป็นบันไดที่มีมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบหก ขั้น ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไม
ไปก่อนเลย
เราถึงต้องเตรียมใจและร่างกายให้พร้อมก่อนพิชิตยอดของภูเขาลูกนี้ ในช่วงแรกก็ตั้งใจว่าจะนับขั้นของบันไดระหว่างที่เดินขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ทันไร ความเหนื่อยที่เข้ามาก็ทำให้เราลืมตัวเลขที่นับกันไปอย่างไม่ทันรู้ตัว
น่าจะมีตัวเลขให้อยู่แล้ว
ระวังหัวกันนะ
จะได้นับถอยหลัง
มี กำลังใจ
นนเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบ
ถ่ายเลย เนี่ยมันกูเอามาแค่บัตรก้อนเดียวเลยมั้ง
เฮีย
มองจุดที่สอง
มันจะมีไปทั้งหมดกี่จุดนะฮะ
แปด
อ๋อคือมันจะเว้นเป็นจุดพักไปเรื่อยๆแปดจุด จุดที่แปดก็คือบนยอดเขาใช่ไหม
จุดที่แปดแล้วก็หมดบันได
ฮะ มาไปพูด สองร้อยเลย สองร้อยเลย สองร้อยขั้น ก็คือจากบันไดครึ่งทางใช่ไหม
ใช่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่แน่นะโดนแน่ๆนี่ลองหัวนะลองหัวนะ
สภาพอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีเลย ไม่มีลมเลย
เฮ้ยแต่วิวสวย
อืม
เออสวย
เออแต่ตรงนี้เขาไม่ยังไม่ให้ถ่ายใช่ไหมตรงเมื่อกี้จุดเมื่อกี้แต่ตรงนี้น่าจะถ่ายได้แล้ว
อันนี้เป็นวิวทะเล
ต้องเกาะแล้ว
ตอนมันเมื่อวานใครบอกว่าบันไดมันไม่ชันมากครับจำได้
รีวิวบันไดเขาจะถ่ายกันนิดเดียวเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นแต่บันไดแต่ตรงนี้แหละ <laughs> คือตรงที่กินแรงเราที่สุดเลยนะ
เพราะเขาคิดว่าบันได คงไม่ต้องใช้อะไรมาก
บันไดไม่ใช้อะไรมากใช้แค่เข่า
แค่ขาเข่า
ขี้เกียจลง
<laughs> นน
มีคน มีคนนับเลขอยู่ฮะ
ร้อยแปดสิบนะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบจะครึ่งทางแล้ว อีกยี่สิบเก้าเองนนท์ขึ้นมา
บวกอีกร้อยหนึ่งข้างล่างก็สองร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบ
คือทั้งหมด
ร้อยแปดสิบจากจุดที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ โอเค
ถ้าเกือบเกือบสาม
น่าจะสองร้อย
อ๋อก็คือมัน
ร้อยเกือบสามร้อยแล้ว
เฮ้ยอีกนิดเดียวดิ
ก็อีกประมาณ
อีกสองร้อย
หนึ่งในสามก็จะถึงฮะ
นี่นี่ทีเดียวเลยนี่
ร้อยเก้าสิบ ทีละสิบขั้นแล้วกัน
อ้าวทำไมหยุดล่ะ
ทำซ้ำไปเรื่อยๆ
แล้วเธอก็จะลืมว่าเธอนับถึงสิบขั้นที่เท่าไหร่
จำได้จำได้ร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เก้าห้าเก้าหก เจ็ด
อ่ะ มันไม่พอดีว่ะมึง
เก้าเก้า นี่สองร้อย
อุ้ยเธอเจอข้าง ไม่เห็น
น้อง
ไอ้แบงค์มันโคตรใกล้เลย ดูแบงค์ดิ
แบงค์ฝากสัมภาษณ์หน่อยแบงค์
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรฮะ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรอยู่ฮะ อ๋อไม่ใช่
เทพอยู่แล้ว
ตอนนี้หลังจากที่เราขึ้นบันไดมาได้ทั้งหมด สี่ร้อย กว่าขั้นใช่ไหมฮะ
สี่ร้อย
ต่อจากนี้ไปเราก็จะเข้าสู่ ทางที่เป็นหิน
ไปแล้วเด้อ
อ่ะ พิเศษนำเลยฮะ
นะครับ
อ่ะ เชิญเลยครับ
พี่โบไป
ไป
อ่ะพี่เสกไปก่อนเลย
ระหว่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นทางที่เป็นหินขนาดใหญ่ ซึ่งระหว่างทางก็จะมีเชือกให้เรานะครับ เหมือนล่องเรือเด๊ะๆ ล่องเรือตามมือเด๊ะๆ
เหมือนจริง
แต่รอบนี้ไม่มีนายพรานมาช่วยบอกวิธีเดินขึ้นแล้วนะฮะ ฮุบฮุบ เหมือนเดิมเด๊ะเลย ค่ะ beginner
เออ beginner ไหม มันเป็น beginner จริงๆพี่โบ
เมื่อราวจับของบันไดแปรเปลี่ยนเป็นเส้นเชือกสีขาว
beginner
นั่นเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าทางสบายจะจบลงแค่เพียงตรงนี้เท่านั้น
beginner ที่แปลว่าเริ่มต้นน่ะ ที่แล้ว
ส่วนหลังจากนี้จะต้องเจออะไรต่อ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดูน่าท้าทายกับพละกำลังของเราซะเหลือเกิน
ตรงนี้ค่อนข้าง
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ หลังจากที่เราได้ผ่านมาหลายเขาแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เรามี skill ในการปีนมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณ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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นนะครับ
เฮ้ย
อ่ะเก็บไปก่อนไหม
ไม่เป็นไรฮะ ยัง ต้องถือกล้อง
อ๋อเออแกแม่งสุดยอดนะ
เสื้อไม่เท่าไหร่แต่หน้าเนี่ย
<laughs> ชุ่มไปแล้ว
ชุ่มเลย
ชุ่มไปหมดแล้วค่ะ
มันไม่มีอากาศลมพัดเนาะ
จริง
ใช่
ใช่
พี่จะถือเอาไว้ถือไปตรงหนึ่งมือครับ มันเหลือมันถือแล้ว
ตลอดทางก็จะเป็นหินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะมี ว้า หมวกหลุด
เอ้าคุณ
ไม่เอาคอนเทนต์
อ๋อหมวกหลุดเอาคอนเทนต์
คอนเทนต์หมวกหลุด
เขาล้อมหมวก
เออเร็วงั้นไปยืนล้อมหมวก ไป
ไปไงก่อน ไปไงก่อนแป๊บนึง
เราต้องใช้สเต็ป ขาซ้ายขวา
ไปเลย
ขออนุญาตเก็บกล้องก่อนได้ไหมเนี่ย
เอาเลยแกถ้าถ้ารู้สึกอันตรายเก็บไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
ว้า
ไปดิเชือกหลุดเหรอ
ไม่เชือกมันไม่ค่อยตึงเขาทำเชือกไม่ตึงอ่ะที่เนี่ย
ร้อยแล้วทุกคน อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เปล่าให้กำลังใจตัวเองไม่ให้กำลังใจน้อง
แวะถ่ายแวะถ่ายรูปก่อนก็ได้นะฮะ
ฮะ
แวะถ่ายรูปก่อน
เอออ่ะพี่บัวตรงนั้นดีนะ
เอากล้องมาสิ
เอากล้องมาสิ
โอ้ยแกฉันขี้เกียจถอดถุงมืออ่ะ
เดี๋ยวให้ลงมาถ่าย
เออเดี๋ยวค่อยลงถ่ายแล้วกัน
เห็นนนท์ไหมครับพี่เสก
เห็นเนี่ยรอรอรอเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวรอก่อน
พี่เสกลองดูวิว
สวยเนาะ นนท์กำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้มันขึ้นมากันทางนี้จริงๆเหรอตอนจับเชือกก็งงเอ๊ะขึ้นทางนี้กันจริงๆใช่ไหม
ตอนนั้นไม่ได้ว่ะนนท์กูเคยลองแล้วมันต้อง
เออมันไม่มีเชือก
ต้องตรงเชือกอะ
เชือกดีกว่า โหนขึ้นมาเลย
คิวหมา
อะไรนะ skill แล้วนะ
หมาปีนภูเขา แค่นี้หมาถอยเลย
หมาก็ไม่อยู่ให้ถอย
ขอขอเท่ๆสักรูปแบงค์
เออ
เป็นวิดีโออะฮะตอนนี้
เอาเหรอได้
ไปแคปเอา
ไปแคปเอา
เฮ้ยเท่เท่เฮ้ย
มาจากเขาฝากไว้ที่กระเป๋าหมาได้ปะ
เฮ้ยเราขึ้นขึ้นไปทางนี้จริงเหรอ ขอเก็บกล้องก่อนนะคะมันอันตราย
พวกเราค่อยๆปีนหินกันขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดและอากาศที่ร้อนจัดในช่วงกลางปี จุดนี้เป็นตำแหน่งที่เริ่มมองเห็นบรรยากาศของทะเลที่อยู่ล้อมรอบตัวภูเขา หลายครั้งที่ผมไม่เคยรู้ว่ามาที่แบบนี้ทำไม จนกระทั่งได้เห็นความสวยงามจากยอดของภูเขาด้วยตาของตัวเอง บางครั้งวิวทิวทัศน์ที่มองออกไป ก็เป็นคำตอบของคำถามที่มีอยู่ภายในใจทั้งหมดเพียงอย่างเดียว
อ่ามือหนึ่งหาจุดเกาะแล้วก็อีกมือหนึ่งดึงเชือก อีกขาจิก ซ้ายขวาซ้ายขวา อ่าใช่ใช่มันมันต้องคิดว่าเราจะไปมุมไหน
ทำตามที่พานโบบอกนะ
อ่า
พานโบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
แม่งแล้วตอนลง
ตอนลงมันจะลงฝั่งนู้นไง
อ๋อ นอนไหวปะวะ
ว้าวว้าวว้าวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออ
หุยเก่งอ่ะ
พี่เสกค่อย
ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยเก่งอ่ะเดี๋ยวรอนนท์ด้วยเดี๋ยวถ่ายคลิปให้นนท์ด้วยโอ้ยเร็วมาก โอ้สุดยอด ทางมาทางซ้ายมาทางซ้าย ใช่ครับ
ๆทางซ้ายมันได้ไหม
นั่นแหละเหมือนเดิมปีนขึ้นมาเลย เกาะหินมาก็ง่ายนะ มือนึงปีนหินขึ้นมาเหมือนตะกายขึ้นมาเลย
อ่าใช่ใช่ใช่เอ้ย
เอ้ฝึกไว้โอ้ภูสอยดาวไม่รอดแน่ ยังไงต้องพิชิต งั้นเราขึ้น
งั้นเราขึ้นไปเราขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอใส่ถุงมือก่อน
ได้ได้ได้
หลังจากที่เราขึ้นมาเดินทางเชือกได้สักพักนะครับ มันก็ยังเป็นทางเชือกต่อไปเรื่อยๆ ก็จะมีลักษณะเป็นเชือกให้โหน พร้อมกับบันไดหินที่ไม่รู้ว่ามันจะจบสิ้นเมื่อไหร่ หลังจากที่เราพ้นหน้าผามาเมื่อสักครู่นี้ แต่ดูแล้วคนเริ่มเบาบางลง เหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ Sure.
พ่อเลย
ถึงแล้วยังไม่ถึงคุณเล่น
ไหว
อีกประอีกสูงแค่ไหนอะฮะ
นั่นแหละรู้แล้วว่านนท์
อีกสูงแค่ไหนกว่าจะถึงยอดอะฮะ
เออไม่ไม่ไม่สูงมาก
ไม่ถึงครึ่งเลยพี่
ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งของตะเกียบ
อ๋อ
จะบอกว่าอีกนิดนึงถึงครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงเรื่อยๆจนเราไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง
ไปที่ไหนก็นิดนึง
ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นทางของการปีนขึ้นหน้าผานะครับ ก็คือเราต้องใช้มือนะครับไต่ขึ้นไปทีละ
Okay, Mike, look if you can.
ว้าว
Oi.
เดี๋ยวเรารอพี่เขาขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามขึ้นไป ตามไปเลยดีกว่าครับใส่ดูแล้วตอนนี้ก็ต้องเก็บกล้องเหมือนกัน มันออกจะอันตรายไปสักนิดหนึ่ง Yes.
We do it.
Yes. มันจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
หยุดถ่ายก่อนก็ได้นะ
โอเคครับ
โมเมนต์นี้
ถ่ายให้ไหมเอากล้องมา
เฮ้ย
อันนี้ก็คือ
อันนี้อัดอยู่แล้ว
อัดอยู่โอเค
พี่ก็ยังไม่ได้คิดท่าเหมือนกันดูแบงค์ก่อน ดูท่าแบงค์แล้วก็ดูท่าพี่ ไปท่าแบงค์
ครูแบงค์เก่งมาก
ขอบคุณครับ
แบงค์มึงมากระเป๋าให้หน่อยนะ
อ้าวเดี๋ยวคุณลงไปโอ้
เตะขันนี่สะพายกระเป๋าให้น้องดิเออทำไมไม่ขึ้นมาตรงนั้นล่ะ ตรงยากๆอ่ะ ฮะคุณเสกสรร คุณไม่ขึ้นมาตรงยากๆอ่ะ
ทำไมเราต้องไปยากเราก็ไปง่ายที่สุด
อ่ะโน้นโน้นโน้นอ้อมจับต้นไม้ไว้มึงจับต้นไม้ต้นนั้นไว้ ไม่จับต้นไม้ต้นที่ต้นนั้นอ่ะมึงขึ้นทางมึงอย่าขึ้นตามพิเศษเขาสิขึ้นทางต้นไม้นั่นน่ะ
ซ้ายซ้าย เออ
นั่นเลย
อ่ะแล้วก็เกาะ แล้วก็แล้วก็อีกมือนึงจับเชือก
เยอะ
นั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาถูกต้อง
ด่านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นด่านหน้าผาที่มีความชันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ไม่ถึงแปด แปดสิบเจ็ดจุดห้าสอง มันจะเป็นลักษณะที่ว่าจะต้องปีนหน้าผาที่มีแค่เชือกนะครับมีมีมีจุดอันตราย danger เขียนเอาไว้ด้วย
จับเชือกเส้นเดียวครับทางซ้ายมือครับพี่ ซ้ายมือครับ
อันนี้เหรอ
ซ้ายมือพี่ครับ
เนี่ยเหรอ
นั่นครับ
เอาเหรอ แล้วตรงกลางไม่ได้เหรอ
ตรงกลางเชือกมันเริ่มเปื่อยแล้วครับ
โอเคเลยครับ โอเคเลย
จบเลย
โอเคน้องบอกว่าพี่จะจับก็ได้
การปีนเขาในบรรยากาศที่ด้านหลังเป็นภาพสีฟ้าของน้ำทะเล เป็นภาพความสวยงามของธรรมชาติที่ดูจะหาได้ยากสำหรับกิจกรรมในลักษณะนี้ และสิ่งที่อยากได้มากที่สุดในตอนนี้คงจะเป็นเส้นชัยบนยอดเขาที่รอคอยพวกเราอยู่
นนท์จบหลักสูตรแล้วครับนนท์จบหลักสูตรแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
จริง
ดีดีดี
ไม่ต้องมองลงไป
มันผ่านแล้วมันก็ผ่านแล้ว
ลองไปดูมันเสีย
อย่ามองไม่ให้มองทำไม
มันมองไม่เห็นอะไร
อ่ะนี่คืออันนี้คือยอดแล้วเหรอฮะ
อีกประมาณสักแบบยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรถึงยอดแล้วนะฮะ
ทางนี้เหรอคะทางซีกนี้จะขึ้นง่ายกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ขึ้นจะง่ายที่สุด
ต้องต้องตัดสินใจตั้งแต่ปีนเขา
ตอนนี้จะลงก็ไม่ได้แล้วนะต้องไปต่ออย่างเดียว
อีกหน่อยเดียวเองพี่
นะฮะอีกหน่อยเดียวนี่เขาบอกอีกหน่อยเดียวครับทุกคน ถึงแล้วทุกคนไหนอะถึงแล้วเหรอโอ้ยถึงแล้วทุกคน
มันจะมีเหมือนที่ว่าเทปูไว้เหยียบได้
เทถ้าถ้าเทเป็น
อ๋อและในที่สุดเราก็มาถึงยอดของเขาล้อมหมวกแล้วนะครับ
และแล้วเส้นชัยของวันก็มาเยือนถึงกลุ่มของพวกเราทำให้ความเหนื่อยล้าได้หายไปในความรู้สึก ผมยืนมองภาพของน้ำทะเลที่กว้างสุดลูกหูลูกตาในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นี่คือจุดที่สวยที่สุดที่เราพอจะได้เห็นสำหรับนักปีนเขา นับว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดของทุกคนที่เดินทางมาถึงบนยอดของภูเขาลูกนี้ ที่พอมองออกไปก็เห็นได้ถึงรอยยิ้มของความสำเร็จจากทุกคน